สวัสดีครับแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามทุกท่านพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้กันนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากร่วมสนุกจัดไปที่ BK8 เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดเว็บตรงมั่นคงปลอดภัยมั่นใจ 100% สแกน QR Code หรือแอดไลน์ได้เลยที่ @bk8new ข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับเรามาเริ่มกันที่มาร์ติน โกลเวอร์หัวหน้าแมวมองคนใหม่เริ่มงานกับจิ้งจอกแล้ว มาร์ติน โกลเวอร์หัวหน้าฝ่ายสรรหานักเตะคนใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้ครับได้เริ่มงานที่สโมสรใหม่แล้วโดยจะพุ่งเป้าไปที่ตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยมาร์ติน โกลเวอร์ครับเข้ารับตำแหน่งที่เลสเตอร์ซิตี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากช่วงเวลาการทำงานที่เซาท์แฮมป์ตันนั้นสิ้นสุดลง และการย้ายออกไปของลีคองกตันไปที่อตาลันตาในฤดูใบไม้ผลิ เลสเตอร์ซิตี้เลือกโกลเวอร์เข้ามาแทนที่เขาแต่เนื่องจากเป็นส่วนหนึ่งของสัญญากับทีมเดอะเซนต์เขาจึงไม่สามารถเริ่มต้นงานที่สโมสรใหม่ได้จนกว่าสิ้นสุดตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ มันเป็นตลาดที่ไม่เป็นไปตามแผนสำหรับเลสเตอร์ซิตี้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้จัดการทีมอย่างเบรนแดน ร็อดเจอร์ เขาหวังว่าจะมีนักเตะหน้าใหม่ 5 หรือ 6 รายซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการ refresh ทีมแต่ความกังวลด้านการเงินและการไม่สามารถขายนักเตะออกจากสโมสรโดยมีผู้เล่น outfield ใหม่เพียงคนเดียวในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอย่างวอลฟาร์ด คำถามสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ก็คือการเงินของพวกเขาส่งผลกระทบต่อการเสริมทัพของพวกเขาในเดือนมกราคมหรือไม่เมื่อตลาดซื้อขายนักเตะกลับมาเปิดอีกครั้ง หรือว่าการขายเวสลีย์ โฟฟาน่ามูลค่า 70 ล้านปอนด์จะเปิดประตูสำหรับการทำธุรกรรมการย้ายทีมให้เสร็จหรือไม่ หากมีขอบเขตการเซ็นสัญญาโกลเวอร์จะเป็นหัวใจของข้อตกลง โรเจอร์กล่าวในสัปดาห์นี้เมื่อถูกถามว่าการสนทนาเหล่านั้นเกี่ยวข้องกับตลาดซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมหรือไม่ผู้จัดการทีมตอบว่าเขาเข้ามาตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ดังนั้นผมจึงได้สนทนาที่ดีกับมาร์ติน โกลเวอร์ มันเป็นเรื่องของการวางแผนและเสริมว่าเขายังไม่ได้รับการบ่งชี้ว่าสโมสรจะทำอะไรได้บ้างในช่วงมกราคม หลังจากความพ่ายแพ้ที่ไบรตันครับโรเจอร์ได้แนะนำว่าเขาต้องการบุกเข้าไปในตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเพื่อพลิกฟอร์มของทีมเขากล่าวว่าในช่วงที่ทำทีมวัตฟอร์ดด้วยการดิ้นรนหนีการตกชั้นในงานผู้จัดการทีมครั้งแรกของเขาการเซ็นสัญญาในเดือนมกราคมช่วยให้เขาปรับปรุงฟอร์มของสโมสรได้ สัญญาระหว่างมาร์ติน โกลเวอร์กับเดอะเซนต์ครับอาจให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับวิธีการเลือกนักเตะที่เขาอาจทำให้เลสเตอร์ เขามีความสุขเป็นพิเศษในการนำผู้เล่นอายุน้อยที่ไม่มีประสบการณ์จากอะคาเดมี่ของสโมสรชั้นนำในประเทศเข้ามาโดยที่คายวอลเกอร์ปีเตอร์ครับย้ายมาจากสเปอร์ด้วยค่าตัว 13 ล้านปอนด์และก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษกับเซาท์แฮมป์ตัน ซัมเมอร์ที่แล้วครับเดอะเซนต์เซ็นสัญญากับผู้เล่น2คนจากเชลซีที่ได้รับการยอมรับเป็นอย่างมากโดยติโน ริบราเมนโตครับฟูลแบ็กเข้ามาร่วมทีมด้วยค่าตัว 6 ล้านปอนด์และดาวรุ่งรายนี้สร้างความประทับใจจนกระทั่งเขาได้รับบาดเจ็บในเดือนเมษายน อาร์มาโด บอร์คาครับกองหน้าพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญาแบบยืมตัวและเขาได้เล่นชุดใหญ่ของเชลซีในฤดูกาลนี้ อันนี้ก็เป็นการยืนยันการเริ่มงานของทางด้านมาร์ติน โกลเวอร์ครับหัวหน้าแมวมองคนใหม่ของเรานะครับที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนรีคองเกอร์ตันที่ได้จากพวกเราไปตั้งแต่ช่วงฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมาและมาร์ติน โกลเวอร์ครับจะเริ่มสรรหาผู้เล่นรายใหม่ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปเลยนะครับเขาต้องรอดูกันว่ามาร์ติน โกลเวอร์เองจะสายตาคมแค่ไหนในการเฟ้นหานักเตะดีๆเข้ามาสู่ทีมจิ้งจอกสยามของพวกเรานะครับ มาต่อกันที่แดนนี่วอร์ดยกฟอร์มทีมแย่ไม่เกี่ยวกับการไม่เสริมทัพ แดนนี่วอร์ดผู้รักษาประตูของเลสเตอร์ซิตี้ครับยืนยันว่าทีมของเขาไม่สามารถตำหนิตลาดซื้อขายนักเตะได้สำหรับการเริ่มต้นฤดูกาลที่ย่ำแย่ของพวกเขา โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับเก็บได้เพียงแต้มเดียวจาก 6 เกมแรกในพรีเมียร์ลีกโดยกดดันให้ทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์ครับผู้จัดการทีมพลิกฟอร์มให้ได้โดยเร็ว ในขณะที่ผู้จัดการทีมพูดหลายครั้งเกี่ยวกับการขาดการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์แต่แดนนี่วอร์ดครับกล่าวว่านักเตะไม่ได้คิดแบบนั้น โดยเขากล่าวกับเดอะไทม์นะครับว่ามีหลายปัจจัยที่อาจเป็นไปได้แต่คุณไม่สามารถระบุได้ เราไม่สามารถตำหนิตลาดซื้อขายนักเตะสำหรับฟอร์มการเล่นที่ได้แสดงออกในสนามบางครั้งมันไม่ได้ช่วยในแง่ของบุคลากรแต่ในฐานะผู้เล่นงานของเราไม่ได้แตกต่างออกไปงานของเราอยู่ในสนามไม่ว่าเราจะมีกลุ่มผู้เล่นที่สามารถบรรลุบางสิ่งบางอย่างได้หรือไม่ และเราทุกคนต่างก็รู้ดีถึงคุณสมบัติของกันและกันมันเป็นเรื่องของส่วนรวมเสมอมันจะเป็นเพียงกลุ่มที่ทำให้เราหลุดพ้นจากสิ่งนี้และเราต้องอยู่รวมกันเราผิดหวังกับการออกสตาร์ทที่เราทำได้ไม่ดีนักและเราไม่ได้ไปถึงระดับที่เรารู้ว่าเราทำได้แต่เราทุกคนใจเย็นเรารู้ว่าเราทำอะไรได้บ้างและอะไรที่เรายังทำได้ในฤดูกาลนี้ หลังจากที่โรเจอร์กล่าวเมื่อต้นสัปดาห์นี้ว่าเป้าหมายของทีมคือการได้รับ 40 แต้มวอร์ดก็ย้ำแต่ยืนยันคำว่าไม่ได้อยู่ในใจของนักเตะ โดยโรเจอร์กล่าวว่านะครับเราไม่ได้คิดถึงการต่อสู้เพื่อตกชั้นเรารู้ว่าเรามีอะไรบ้างในห้องแต่งตัวและรอบๆสโมสรมันเป็นแค่กรณีของการแสดงที่ทำให้เราได้ผลลัพธ์และ 40 คะแนนเป็นก้าวแรกเสมอและจากนั้นเราจะไปอีกครั้งจากที่นั่น ในแง่ของการตกชั้นเรายังมีอีก 32 เกมให้ลงเล่นไม่เคยมีใครบอกว่าทีมใดกำลังจะคว้าแชมป์ลีกหลังผ่านไป 6 เกมไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันเกี่ยวกับการกลับมาอีกครั้งซึ่งเป็นความคิดที่เก่าที่สุดแต่น่าจะเป็นสถานการณ์ที่จริงที่สุดในขณะนี้ อันนี้ก็เป็นการออกมากล่าวของทางด้านแดนนี่วอร์ดนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ของทีมซึ่งเขามองว่าครับจากฟอร์มการเล่นที่แย่ในปัจจุบันเนี่ยไม่เกี่ยวกับการขาดการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่เกิดจากการขาดฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของนักเตะหลายคนนะครับซึ่งเบรนโรเจอร์เองก็ได้ออกมากล่าวย้อนแย้งในเรื่องของการไม่เสริมทัพนะฮะว่าทีมของเขาเองเนี่ยจะดีขึ้นได้ก็จะต้องมีการเสริมทัพผู้เล่นในช่วงซัมเมอร์และก็เดือนมกราคม นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาครับที่ผมเองได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับสวัสดีครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวันสวัสดีครับ